สวัสดีพี่น้องนะครับ มาพบพ้อกันอีกคือเก่านั่นละเฮานะครับ มื้อนี้พาพี่น้องมากินส้มตำกุ้งดองน้ำปลากวนนะครับ แซ่บๆ นะครับ โตแบบตัวใหญ่ๆ นั่นล่ะนะครับพี่น้อง กะถือว่าใหญ่พอดีคำอยู่นะครับ ดองอยู่เนี่ย 2-3 มื้อแล้วล่ะนะครับพี่น้องเนาะ แซ่บๆ ใส่แคบหมูมานำ ผักเฮามีโหระพานะครับ ผักชี แล้วก็ผักกะหล่ำนะครับ มีขนมจีนมาใส่นำอยู่นะครับพี่น้อง มีขนมจีนด้วยนะครับ แต่ว่ายังบ่ทันเอาโชว์ซื่อ เห็นมาครับ มาช่วงนี้บ่ค่อยได้ลงคลิปนะครับ อาจจะมีช่วงบ่ค่อยได้ลงคลิปแหน่ ก็อย่าลืม อย่าเพิ่งถิ่มกันเด้อพี่น้องเด้อนะครับ ยากหลายครับ จักยากอิหยังแหน่ เทิงฝนครับ ขออภัยครับ แซ่บคือเก่า นี่ก็เพิ่งกลับมาจากโรงเรียนพี่น้อง จนว่าค่ำ 5 โมง ดองแบบเข้าเนื้อ มาใส่ตำบักหุ่งพร้อม นัว แซ่บ อร่อยมาก ทีแรกว่าสิตำใส่ขนมเส้นนะครับ ก็เลยว่ากินกับเอาดีกว่า พี่น้องเอ้ย คนหนองบัวลำภูถืกลอตเตอรี่รางวัลที่ 1 ปานใดสิได้ถืกคือเพิ่นบ่ ซื้อเทื่อละห้าใบ <laughs> คัก ดองตั้งหลายครับ เดี๋ยวมื้อหยุดอาจสิตำน้ำจิ้ม น้ำจิ้มลาวๆ ซีฟู้ด แต่ว่าใส่ <laughs> บ่ลาวดอก ซีฟู้ด แต่ว่าใส่ปลาแดก ดองไว้หลาย ดองเองนะครับ ซื้อกุ้งมาดอง แคบหมู สุดยอด แบตก็สิเบิดครับ ภาวนาอย่าให้ดับ ให้กินอิ่มก่อน มีพี่น้องถามมาว่ากระเทียมยังขายบ่ ขายนะครับ แฮ่งขายดีพี่น้อง ผมเปิดเพจต่างหากนะครับ กระเทียมโทนดองน้ำผึ้งบายคุณโน้ต คนติดตาม 6,000 กว่านะครับ แล้วก็กดถูกใจก็ประมาณ 6,000 กว่า ผมเพิ่งเลขลง เลขสวย เป็นเลข 6 คือกันนะ ยังขายเด้อครับเด้อ ขายดีพร้อมหมดละพี่น้องเอ้ย ขายดีมากๆ เพราะว่าเพิ่นกินแล้วแบบเห็นผลดีจั่งซี้แหมครับ ลูกค้าเก่าก็ 80-90% ครับ ที่กลับมาสั่งอีก พู้นน่ะ ถือว่าตัวใหญ่นะ แนวดองเข้าเนื้อเนาะ มันจะมีความนัว หอมน้ำปลา เบิ่งโลด เบิ่งสีก็รู้เลยว่าดองเข้าเนื้อ คือกระเทียมนี่แหละครับ กระเทียมของผมนี่ก็ดองเข้าเนื้อก่อน จั่งขายอะนะ คือแบบว่าซื้อไปก็คือพร้อมรับประทาน มื้อนี้ว่าสิออกกำลังกายเด้พี่น้อง สิเฮ็ดได้บ่ กำลังสิเบิ่งเวลา เพราะว่าเทื่อสิได้ออกก็ทุ่มกว่าพุ้นล่ะ เทื่อสิย่อย ขอบคุณพี่น้องนะครับ ที่ให้การติดตาม สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงแค่นี้ ขอบคุณหลายๆ สวัสดีครับ